อย่าบอกนะกินเองอะ
วีโอกินไม่เป็น เอามา อย่าเอาแม่ พรุ่งนี้แม่ไม่มีไอ้นี่นะ
เอ๊ะ อุ้ยโย เอ็น
ลูกสาว
เอ็น ปันปันทำอะไร เอ็น ปันปันทำอะไร คนเลี้ยงหมาแข็งแรงด้วย เมาทั้งวันเลยแห้ง ไอ้บูมากินแล้วเนี่ย มึงแกะ แกะ มึงฉีกๆ มึงไม่ให้กินว่า ฉีกๆ แล้วไม่ให้กิน คนก็รอดิ
เอา
อ้าว เฮ้ย คนปล่อยหมาเว้ย ปันปันทำอะไร ไก่ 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 เดี๋ยวมึงตาย เดี๋ยวมึงตาย ตาย ตาย เดี๋ยวมึงตาย เดี๋ยวมึงตาย ตาย ตาย อ้าว อ้าว เอ้ย ไก่ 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 หนาว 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 แนว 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 แต๊ดเนาะ แนทเนาะ แนะเนาะ แนะเนาะ เนาะ แนะ เนาะ แนะ เนาะ แนะ